เอ๊ะ ผมรู้สึกว่าไอ้ skin ตัวนี้มันมีเสียงคล้ายๆกับอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู สวัสดีครับผู้ชมใน channel นะครับ ซึ่งผมก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าพ่อแม่น้องผมหลับอยู่นะครับผู้ชมเอออันนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย เอ๊ะหมาป่าเป็ดจีแล้วก็ ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยพูดอย่างนี้มันยากจริงๆอ๋อมันอยู่นี่ยังไงครับผู้ชม เนี่ยโปรโพรบาว่าเวน เจเนซิสโชคดีนะครับผู้ชมที่เมื่อวานนี้ผมไปฟาร์มแล้วก็เงินเหลือเฟืออย่างเงี้ยครับผู้ชม โอ้โหไม่ได้เหลือเฟือแล้วโอ้ยผมจะพูดแบบไหนดีเสียงหนึ่งหรือเสียงสองดีโพรบาว่าหรือมีชื่ออีกชื่อว่าแพทริกส์เขาเป็นทหารที่เก่งมากๆในการทำสงคราม ซึ่งเขาเนี่ยก็ตกจากที่สูงแล้วก็เขาก็เกือบตายนะครับ เขาก็ได้เจอกับสิ่งมีชีวิตชีวิตหนึ่งนะครับผู้ชมที่มีข้อเสนอว่า นายเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ต่อได้นะถ้านายมารับข้อเสนอของฉัน ซึ่งเขาก็รับครับและกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยตอนนี้เพราะว่าผมว่าเนี่ยมันเหมือนกับไทเกอรี่เปรียบเลย แล้วต่อมานะครับผู้ชมคือเวน เวนบรูซเวนที่ว่าเป็นแบทแมนหรือเปล่าซึ่งเวนเนี่ยเขาเป็นคนที่ถูกขับไล่แถมเขาเนี่ยก็ถูกครอบครัวกับเพื่อนของเขาเนี่ยแบบด่าว่าเฮ้ยแกเนี่ยจะเป็น rockstar ไม่ได้หรอก ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เจอกับ เอ ที โอ อีกแล้วครับผู้ชมว่าถ้าเกิดว่านายรับข้อเสนอของฉันเนี่ยนายก็จะได้เป็น rockstar และในตอนนี้เขาก็ไปกลายเป็นหมาป่าที่ไม่เคยพูดกับผู้คนอะไรอีกเลยในยังไงก็คือติดเชื้อนั่นเลยนะว่าแต่เขารับข้อเสนอของทีโอแล้วตาไม่ได้เป็นสีส้มหรอผมก็งงอยู่โอ้โหตัวนี้โคตรเท่ โคตรเท่ฮะ ไม่ไม่มีทาง ไม่มีทาง Cosmic Being นี่มันจากจากมาเวลชัดๆ Genesis เขาคือ Cosmic Being ตัวหนึ่งนะครับผู้ชม คือแบบเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบมีพลังแบบ powerful มากๆเลยครับผู้ชม ที่เขาเนี่ยได้ดูดซับพลังมาจากจักรวาลของตัวเอง เพื่อที่จะให้เขาเป็นผู้ปกครองของจักรวาลนั้น หลังจากที่เขาได้ตามหาสิ่งสิ่งหนึ่งมาเป็นเวลาหนึ่งล้านปีนะครับผู้ชม เขาก็ได้เจอกับศาลเจ้าศาลเจ้าหนึ่งนะครับผู้ชมที่เออเก่าแก่มากเลย ที่แบบเต็มไปด้วยพลัง cosmic อะไรพวกนั้นนะครับผู้ชม โอ้โหไอ้ตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ powerful ที่สุดนะในในหมู่ของทุกอย่างนะครับผู้ชม เราก็จะไปเริ่มใช้กันเลยครับผู้ชมไอ้ตัวผมว่าเนี่ย อันนี้มันทหารบวกกับ lightsaber บวกกับอะไรนะบวกกับแบตจี้เหรอ เพลงก็แสนจะไม่ทหารเลยครับผู้ชม โอ้โห อย่างแปลกทำไมมันไปรับอีโซเจนแล้วทำไมมันตามมันกลายเป็นสีแดงอย่างนี้ เฮ้ย มีเสียงสะท้อนหนีด้วยเจ๋ง เออ แล้วจะมาตัวต่อไปนะครับผู้ชมก็คือไอ้เวนกันนะครับผู้ชม เออมันก็เวนสมชื่อนะครับผู้ชม มันจะมีเพลงหรือเปล่าแบบเพลงร็อกอะไรมาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันจะมีเพลง โอ้ my god โอ้ my god นี่มันวิลโลชัดๆ โอ้โหไอ้นี่เป็นนักบรรเลงที่โคตรเก่งเลยครับผู้ชม สามารถบรรเลงเพลงได้โดยที่ไม่ต้องถือ เออ โอ้โห ไอ้บนหัวนี่มันคือมันคือเดี๋ยวก่อนนะไอ้บนหัวนี่มันคือมันคือไอ้นี่หรือเปล่า คือไอ้นี่มันก็เป็นขุมพลังหนึ่งใช่ไหมผมมีตั้งสองร้อยเจ็ดสิบแปดอันผมคงจะแบบผมคงจะ powerful ตัวนี้มากกว่าตัวนี้เป็นสองร้อยเจ็ดสิบแปดเท่า โอ้โห my god โอ้โห my god แค่ดูเดียวก็เฮ้ยดูดีแล้ว เอ้าแล้วไอ้ skin ตัวนี้มันไม่ได้ตั้งเหรอ เอ๊ะ ผมรู้สึกว่าไอ้ skin ตัวนี้มันมีเสียงคล้ายๆกับอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้มันกำลังนั่งบัลลังก์อยู่น่าจะโคตรเท่เลยครับผู้ชมแบบลอยไปไหนก็ได้เหมือน Professor X Holy โอ้โห พลังโคตร powerful มี cosmic being แบบเป็นพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลแต่กลับแต่กลับเอาอันนี้มาแทง คือผมมีอะไรมาแนะนำ Piggy Branched Realities นิดนึงนะครับผู้ชมคือแบบมันจะดีมากเลยครับผู้ชมถ้าเกิดว่ามันมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งอะปุ่มสำหรับ cutscene เรื่องราวของมันนะครับผู้ชมแบบเป็นแอนิเมชันในพวกนี้แล้วก็โชว์เรื่องราวของมันแบบเรื่องราวสั้นๆสักประมาณสองนาทีสามนาทีแบบเนี้ยเออน่าจะโคตรดีอะก็ไม่มากเลยครับผู้ชมก็นั่นแหละครับผู้ชมคือทั้งสาม skin นะครับผู้ชมผมอุตส่าห์ตื่นเช้ามากๆมาเพื่อถ่ายคลิปนี้เลยครับผู้ชมแล้วก็แบบขังพ่อแม่น้องผมไปข้างบนเพื่อไม่ให้ลงมาหาผม เพราะผมจะถ่ายคลิป ต้องขอโทษเราสมาชิกในบ้านในทันทีนี้ด้วยครับถ้าเกิดว่าคนไหนที่กำลังดูอยู่ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับผู้ชมงั้นผม ไปก่อนละครับ